รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ วิทยุแล้วก็ Line in นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยยี่ห้อ Panasonic นะครับ โมเดล อาร์ เอ็กซ์ เอฟ จี ห้าสิบหก ตัวนี้เป็น X Bass นะครับ Extra Bass เสียงเบสมาเต็มนะครับ เสียงดีมากนะฮะ High Power นะครับ นี่เป็นช่องต่อ Line in หูฟังนะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรา Auto Reverse Auto Detect ด้วยนะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ นะไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราช่องใส่ถ่านรางถ่านสะอาดนะใช้ถ่าน แปด ก้อนไม่ได้รองให้นะครับถ่านเยอะนะฮะ ถ่านไม่พอนะครับ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้ยี่ห้อ Panasonic เลยนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ อ่าเดี๋ยวสอบระบบวิทยุนะฮะ ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ มีอีคิว
หรือไม่นั้นขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการ
ตัวนี้มี อีคิวด้วยนะครับ
สถานีวิทยุมกเชียงใหม่เอ
เดี๋ยวทดสอบเอเอ็ม นะครับนี่ เอ เอ็ม นะครับ
เอ็ม หกหนึ่งสองกิโลเฮิรตซ์
ต่อไปเอฟเอ็มนะเอฟเอ็ม
ทหารสูงสุดขอให้กำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน
ตรงกลางนี่เป็น เอฟเอ็มธรรมดาเอฟเอ็มซ้ายสุดเป็นเอฟเอ็ม Stereo นะครับ
สถานีวิท
สาม
เนี่ยสังเกตไฟตรงนี้นะ
สานต่อภารกิจการรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน
ตรงนี้คือเลื่อนตรงกลางอยู่นะครับ ถ้าเลื่อนมาซ้ายสุดไฟ เอฟ เอ็ม Stereo จะติดนะครับ
เพื่อรักษาเกียรติภูมิของกองทัพไทยและประเทศชาติต่อไป
เดี๋ยวไปทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะ กด play บน record นะครับ
คุณณัฐพงษ์ รอดกันภัยรายงานค่ะ
ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบทุกระบบนะครับ
ที่กรมการทหารช่างค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรีพลเอกเฉลิมพล
เทปนี่ Auto Reverse Auto Detect นะครับกลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะฮะ
ศรีสวัสดิ์ผู้ บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สาม
เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับทั้งสองหลุมนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับอันนี้เป็น
จำนวนสองร้อยเจ็ดสิบสามนายของกองทัพไทย
X Bass นะฮะ อี คิว ปรับได้ปกติหมดเลยนะครับ
ซึ่งมีกำหนดจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติหรือยู
อ่าเลื่อนมาทางซ้ายเป็นเทป เลื่อนทางขวาวิทยุนะครับ
การส่งกำลัง
ส่วนในตัวนี้จะเป็นพวกระบบอัดนะเดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ กดซ้ายกดขวาเต็มระบบนะ ทั้งสองฝั่งเลย
คุณณัฐพงษ์ รอดกันภัยรายงานค่ะ
นะฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ที่กรมการทหารช่างค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลกองร้อยทหารช่าง
อ่าต่อไปเดี๋ยวจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะเดี๋ยวจะอัดจากเครื่องนี้นะครับ เสียบได้ทั้งสองรูนะ ทั้งหนึ่งทั้งสองรูไหนก็ได้นะครับ กด Record อยู่ในโหมดเทปนะครับ เปิด ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะ
กองทัพและประเทศชาติต่อไปและพงษ์รอดกันไปรายงานครับ
เปิด YouTube นะเพื่อเข้ามาอัดที่วิทยุได้
ผ่อนคลาย
แล้วเรากด stop ปุ๊บ เสียงมันจะไม่เข้านะ ตัวนี้ออกแบบ Line in ตัวนี้ออกแบบมาให้อัดจาก อุปกรณ์ภายนอก ลงเทปนะครับ ไม่ได้ต่อให้แบบออกมาเสียงออกมาเฉยๆนะ
ปรารถนาดีจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก
วิทยุได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะถึงร้อยแปดนะครับ อันนี้จากเครื่องนี้นะครับ
รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบห้านาฬิกา ปนัญญา อัตนโยธิน ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพ
อ่า เดี๋ยวผมปิด Line in นะครับ ถอด Line in ออกนะครับ ตรงนี้เป็นหูฟัง อันนี้มาไมค์ในตัวนะ แล้วก็อันนี้ เป็น Line in สองรูนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจากอุปกรณ์ข้างนอกเมื่อกี้นะนะครับ
กองทัพและประเทศชาติต่อไปณัฐพงษ์รักกันไปเลยไงครับ
พรปรารถนาดีจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก
นะฮะที่อัดจาก line in เมื่อกี้นะฮะ
ฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบห้านาฬิกา
อ่าต่อไปผมจะอัดจากหลุมหนึ่งมาหลุมสองนะครับ สอบระบบอัดให้ดูเต็มระบบเลยกดตรงนี้นะครับ play อันนี้เป็น reverse detect นะครับอันนี้เป็นปุ่มตั้งให้ reverse หรือว่า auto stop นะครับกด play นะ อัดมาฝั่งนี้กด play ไว้ตรงกลางนี้อัดแบบปกติ เลื่อนมาทางขวาอัดแบบเร็ว ตรงนี้อัดจากเทปหนึ่งสู่เทปสองแบบเร็วนะเหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการให้อัดแบบเร็วๆนะ อาจจะม้วน master มาสู่ม้วนเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะ อยากอัดปกติก็เลื่อนมาตรงกลางนะครับ อ่า เสียงเป็นที่ม้วนเทปนะครับเสียงจะได้ประมาณนี้ นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะอาจจะนี้ให้มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเสียงดีมากเพราะลำโพงตัวใหญ่นะเป็น X Bass Extra Bass นะฮะ เสียงจะได้ประมาณนี้นะครับมันไม่ได้ยานนะเดี๋ยวเทสให้ดูทีละหลุมเลยนะครับ เอาหลุมหนึ่งนะครับ
君の行く道は希望へと続く。
Detect นะครับ เวลาม้วนมันหมดมันจาก detect เองนะ
白い
เป็นที่ม้วนเทปครับต้องขออภัยด้วยนะ
咲いてたふるさとの遠い夢の日。
นะฮะได้นะฮะเดี๋ยวจะทดสอบระบบ Auto Detect ให้ดูนะครับ เมื่อม้วนหมดมันจะกลับอัตโนมัตินะฮะตัวนี้นะครับ อ่า เนี่ยกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ากดขึ้นเนี่ยมันจะกลับม้วนอัตโนมัติถ้ากดลงจะเป็น auto stop นะครับ เนี่ย auto stop กดลงนะครับถ้ากดขึ้นจะเป็น auto detect จะกลับม้วนอัตโนมัติเนี่ยกลับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปฟังหลุมเพลงหลุม B นะครับ พอซ้ายก็ขวาได้เต็มระบบทั้งสองหลุมนะครับ
君の行く道は希望へと続く。
ตัวใหญ่เสียงเบสแน่นนะฮะตัวนี้เบสแน่นมากนะครับ แนะนำสำหรับคนที่ชอบเสียงเบสแน่นๆนะ
昇る時若者。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ